ความรู้ในสมาธิก็เป็นความรู้เบื้องต้น ที่เราจะไปใช้ต่อไป เวลาเราพบกับความจริง ของชีวิต เช่นเรามีความรู้ในสมาธิว่าแฟนเราจะต้องทิ้งเราเอง เวลาออกจากสมาธิมาก็ คอยคิดอยู่เรื่อยๆแฟนเราจะต้องทิ้งเราทิ้งเรา แล้วเวลาเขาทิ้งเราก็จะเฉยๆไม่เดือดร้อนเพราะรู้อยู่แล้ว แต่ถ้ารู้ในสมาธิแล้วออกมากับวิตกกังวล ไม่อยากให้เขาจากเราไป อย่างนี้ก็รู้แบบนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไร รู้เพื่อให้มาใช้ดับความทุกข์ เช่นอยู่ในสมาธิก็เห็นว่าเรานอนตายอยู่อย่างนี้ เห็นเราเป็นซากศพนอนตายอยู่ พอออกจากสมาธินี่ไม่กล้านั่งสมาธิแล้วกลัวแล้ว เพราะ กลัวตายไม่อยากตาย ความจริงความรู้ในสมาธิเป็นเหมือน เป็นเป็นความรู้ที่เราจะมาใช้ให้เป็นประโยชน์หรือเป็นโทษก็ได้ ถ้าเราไม่รู้จักใช้ก็อาจจะเป็นโทษก็ได้ ฉะนั้นความรู้ในสมาธิ จึงควรจะมีผู้รู้คอย คอยให้คำปรึกษา ถ้าเราไม่รู้จักว่าจะใช้อย่างไรกับมันก็ต้องไปหาผู้รู้ หรือถ้าไม่มีผู้รู้ก็แขวนไว้ก่อนอย่าไปสนใจ คิดว่าเป็นเหมือนความฝันไปก็แล้วกันเมื่อคืนนี้ฝันเรื่องนั้นเรื่องนี้ เมื่อเราไม่รู้ว่าจะทำนาย เอาความฝันนั้นมาแปลให้มันเป็นความจริงได้หรือไม่เราก็เอาไว้ก่อน อย่าไปให้มันมาสร้างความวิตกกังวลกับเรา หรือหวาดกลัวกินไม่ได้นอนไม่หลับ กับความฝัน แต่ถ้าเรามาใช้เป็นประโยชน์ได้ก็มาใช้เลยโอ้เราต้องตายแน่ๆเว้ยต้องเตรียมตัวแล้วตอนนี้ มีอะไรก็ ทำพิมีสมบัติก็แยกแบ่งให้ใครไปเสียจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันทีหลัง อะไรต่างๆก็เตรียมตัวตาย อันนี้ก็แล้วแต่ ความรู้ในสมาธินี่จึงเป็นความรู้ที่ ก็เหมือนแบบความรู้ทั่วๆไป อยู่ที่ว่าเรารู้จักเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์หรือไม่ ถ้ายังไม่รู้ แทนที่จะมาทำเป็นประโยชน์กลับมาเป็นโทษกับเราก็อย่าเพิ่งไป สนใจกับมันดีกว่า ก็ให้ถือว่ามันเป็นเหมือนความฝันไปก็แล้วกัน